ทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ยผมโทรไปบอกพนักงานครับว่าทำอะไรผิดนะครับ แล้วผมก็ตัดสายเลยครับ และสักพักครับนี่ฮะมาบอกผมว่าหนูส่งของผิดเหรอจ๊ะบังออเดอร์ใหญ่เมื่อวานเหรอจ๊ะนะครับ แต่ไม่ใช่ครับ จริง ๆ แล้วผมมีเซอร์ไพรส์ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซอร์ไพรส์อะไรฮะโทรกลับไปแล้วนะ น้อง
ฮัลโหลจ้ะบัง
สรุปรู้ยังว่าทำอะไรผิด
ส่งของผิดเหรอบัง
ไม่ใช่ตังค์ที่โอนไปแล้ว4,000อ่ะแบ่งกันคนละ2,000โบนัสโบนัส
โอ้โหบังทำงานเกือบไม่ได้เลยเนี่ย
โอเคโอนให้ด้วยนะ
โอเคจ้ะบัง
โอเคนั่นแหละออเดอร์เยอะช่วงนี้
รักกันน้องจ้ะหนูก็นั่งคิดอยู่หนูทำอะไรผิดเนี่ยบังเปิดกล้องดูดิเนี่ยหนูนั่งกับเพื่อนอยู่เนี่ย
ไม่มี โอเคโอนให้เพื่อนด้วยนะ
รักกันน้องจ้ะจ้ะ
เรียบร้อยครับทุกคน <laughs> จัดไปฮะโบนัสผมบอกแล้วนะ ที่บริษัท Ahmad Musk นะครับทำน้อยได้เท่าเดิม แต่ถ้าทำเยอะกว่าเดิมได้โบนัสครับ นี่คือบริษัท Ahmad Musk นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ทำให้ผมมีโอกาสนะครับในการให้โบนัสกับพนักงานนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านจากใจจริงที่ support ทางร้านดีเสมอมานะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดอะไรก็ขอให้ประสบความสมหวังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยฮะขอให้เจริญแล้วก็ร่ำรวยยิ่งขึ้นอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ Ahmad Musk คุณค่าที่มาความหอม สวัสดีครับ